สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของทำไมต้องทำบุญให้กับเทวดาที่บ้านท่านผู้ฟังครับ ความจริงเรื่องเทวดากับมนุษย์นั้นนะครับ ทำมาธรรมะโดยพระราชอารามัน ท่านว่า ในยุคปัจจุบัน เราจะได้เห็นว่าผู้คนสนใจ ที่จะเคารพกราบไหว้เทพเทวดาค่อนข้างที่จะมาก ทั้งที่ในใจก็บอกว่านับถือพระพุทธศาสนา แต่ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทพเทวดา ดูเหมือนจะน้อยนิด หลายคนมักจะถามว่า เทวดานั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ถ้าตอบตาม ตรรกะความรู้เทพเทวดา ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา หรืออาจจะเรียกว่าเป็นเทพเทวดา ที่มีสัมมาทิฏฐินั้น ที่พระพุทธเจ้าพูดถึง ออกชื่อมากที่สุด เห็นจะเป็นท้าวสักกะเทวราช หรือที่คนไทยเรียกกันว่าพระอินทร์ ส่วนเทพเทวดาที่มีชื่ออื่นๆนั้น อาจจะปรากฏบ้างแต่ก็ไม่มากและก็ไม่บ่อยครั้ง ทีนี้ก็ต้องตั้งคำถามว่ามนุษย์ ถ้าเกิดกราบไหว้เทพเทวดา ย่อมจะส่งผลอะไรให้บ้าง อยากให้ลองพิจารณาเรื่องนี้ดู ครั้งหนึ่ง ในครอบครัวของพราหมณ์ เมื่อบุตรชายของพราหมณี ออกไปบวชแล้วในสำนักของพระพุทธเจ้า แล้วได้เป็นพระอรหันต์ ทุกเช้าแม่พราหมณีทำอาหาร แต่ไม่เคยใส่บาตรพระลูกชายเลย กับนำอาหารนั้นไปตั้งไว้กลางแจ้งเพื่อสักการะพระพรหม ทำทุกวัน พระลูกชายมายืนถือบาตรอยู่หน้าบ้าน มายืนอยู่หน้าบ้านของตน ก็ไม่เคยคิดจะนำอาหารมาใส่ นานเข้าร้อนถึงพระพรหม ต้องเสด็จลงมาจากสวรรค์ แล้วบอกกับนางพรามณีนั้นว่า อาหารที่เจ้าทำสักการะเรานั้น เราได้แต่รับรู้แต่กินไม่ได้ เหตุที่พระพรหมพูดอย่างนั้น ก็เพราะว่าพระลูกชายนั้น เป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่ต้องนำอาหารใดๆมาสักการะเราเลย จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า 1. เทพเทวดามีอยู่จริง 2. อาหารที่เราทำการสักการะเทพเทวานั้น เทพเทวดากินไม่ได้ 3. เทพเทวดาจะไม่ยุ่งกับมนุษย์แต่อย่างใด อีกเรื่องหนึ่งซึ่งพอยกเป็นตัวอย่างได้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างโรงทาน ให้ผู้คนมาทานอาหารฟรี และก็ทำบุญตักบาตรทุกวัน เทวดาองค์หนึ่งที่อาศัยอยู่คือบ้านเศรษฐีผู้นั้นมาเตือนว่า เงินก็ใกล้จะหมดแล้ว ยังคิดจะทำบุญอยู่ได้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงได้ขับไล่เทวดา ให้ไปอยู่ที่อื่น เทวดาไม่มีที่อยู่ก็ไปกราบพระพุทธเจ้า เล่าเรื่องราวให้ฟัง พระพุทธเจ้าบอกให้มาขอโทษท่านเศรษฐี นี่เราเพียงย่อๆ เพื่อต้องการให้เห็นว่า ถ้าเราเป็นผู้ที่มีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ศีลธรรมอันงดงามแล้ว แม้แต่เทพเทวดา ก็ยังต้องเกรงใจ ดังนั้นถ้าใครนำเอาเรื่องเทพเทวดามาบังคับเราก็ดี มากล่าวอ้างต่างๆนานาก็ดี ขอให้ยึดในตรรกะความรู้ ที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนานี้ เป็นแม่แบบในการพิจารณา แล้วตัดสินใจ จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ถูกร้อยรัดด้วยสิ่งที่ ถูกแอบอ้างว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างไร้เหตุผลอีกต่อไป ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของการทำบุญทำไมต้องทำบุญให้เทวดาที่บ้าน เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับผู้เขียนท่านหนึ่งได้เขียนเล่าไว้ดังต่อไปนี้ วันนั้นได้ไปบ้านโยมผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นประธานทอดกฐิน ที่วัดธมดล วัดที่ประเทศเขมร ซึ่งเป็นกฐินตกค้าง เจ้าของบ้านหลังนี้รับเป็นเจ้าภาพ ผู้เขียนซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์วัดนี้ ต้องเดินทางไปรับเจ้าภาพเพื่อเดินทางไปประเทศเขมรด้วยกัน วันนั้นต้องออกจากวัดตั้งแต่เช้าเพื่อไปฉันเช้าที่บ้านโยมเจ้าภาพ เมื่อรถแท็กซี่แล่นถึงหมู่บ้านจัดสรร ได้สังเกตเห็นสิ่งต่างๆดังนี้ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวย บ้านแต่ละหลังก็อยู่ห่างกันบนเนื้อที่1 ไร่ สงบร่มรื่น มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา มีต้นไม้ร่มครึ้มอยู่ทั่วไป เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2546 วันนั้นได้ไปบ้านโยมผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นประธานทอดกฐินที่วัดธมโดน วัดที่ประเทศเขมร ซึ่งเป็นกฐินตกค้าง เจ้าของบ้านหลังนี้รับเป็นเจ้าภาพ ผู้เขียนซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์วัดนี้ ต้องเดินทางไปรับเจ้าภาพเพื่อเดินทางไปประเทศเขมรด้วยกัน วันนั้นต้องออกจากวัดตั้งแต่เช้าเพื่อไปฉันเช้าที่บ้านโยมเจ้าภาพ เมื่อรถแท็กซี่แล่นถึงหมู่บ้านจัดสรร ได้สังเกตเห็นสิ่งต่างๆดังนี้ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวย ท่านว่า บ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกันบนเนื้อที่1 ไร่ สงบร่มเย็น มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา มีต้นไม้ร่มครึ้มอยู่ทั่วไป เมื่อถึงบ้านเจ้าภาพ เจ้าของบ้านก็นิมนต์ให้ไหว้พระสวดมนต์ เจริญภาวนาในห้องพระกร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้าน เสร็จแล้วจึงลงมาฉันเช้าที่ห้องด้านล่าง ฉันเช้าเสร็จจึงออกเดินสำรวจดูรอบๆบริเวณบ้านบนเนื้อที่ขนาด2 ไร่ ซึ่งมีต้นไม้ทั้งขนาดเล็กและก็ปานกลางอยู่ทั่วไป สังเกตเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นไม่ว่าจะเป็นต้นน้อยต้นใหญ่ มีรุกขเทวดาอาศัยอยู่เต็มไปหมด ไม่มีว่างเหลืออยู่เลย ก็เลยสวดมนต์ให้พวกเขาฟังหนึ่งพระสูตร กรณียเมตตาสูตร พร้อมกับแปลให้พวกเขาฟังด้วย สักพักได้ยินเสียงของเทวดาที่เป็นเจ้าที่องค์หนึ่งกล่าวว่า ท่านครับ ช่วยบอกเจ้าของบ้านให้นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านด้วยครับ ผู้เขียนก็ถามว่าทำไมล่ะ เจ้าของบ้านเขาก็เป็นคนดีอยู่ออก เขาไม่เคยทำบุญบ้านเลยหรือ รุกขเทวดาท่านก็ตอบว่าทำครับ แต่เจ้าของบ้านเขามักจะไปทำบุญนอกบ้าน ไม่ค่อยได้ทำบุญภายในบ้านเลย พวกผมซึ่งเป็นเทวดาเจ้าที่ จึงไม่ได้ค่อยรับบุญกุศลสักเท่าไหร่ พวกผมอยากให้เจ้าของบ้านนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านบ้าง เพราะที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีพระมาบิณฑบาตถึง ผมอยากจะฟังพระสวดมนต์ อยากฟังพระสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรบ้าง ผู้เขียนก็เลยพูดต่อไปว่า แล้วจะให้อาตมาบอกเขาอย่างไรล่ะ บอกตรงๆก็คงไม่เหมาะ รุกขเทวดาท่านก็ตอบว่าท่านก็ใช้กุศโลบายสิครับ หรือจะเขียนลงในไตรรัตน์ก็ได้ เมื่อเจ้าของบ้านได้อ่าน เขาคงเข้าใจ ผู้เขียนก็เลยบอกว่าเอาจะลองดู ถ้าไม่ได้ผลอย่าว่ากันนะ เวลา 8 นาฬิกาเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เตรียมตัวขึ้นรถออกเดินทาง ก่อนที่เจ้าของบ้านจะขึ้นรถนั้นได้หันไปทางต้นไม้ แล้วกล่าวด้วยเสียงอันแจ๋วๆน่ารักว่า เทวดา ดิฉันจะไปทำบุญทอดกฐินที่ประเทศเขมร อนุโมทนาบุญด้วยนะ แล้วก็ช่วยดูแลบ้านให้ด้วย แล้วจะนำบุญมาฝาก ผู้เขียนซึ่งนั่งอยู่คู่กับคนขับ ได้ยินดังนั้นก็อดที่จะอมยิ้มในใจ ด้วยความน่ารักและก็มีน้ำใจของเจ้าของบ้านไม่ได้ เมื่อรถแล่นออกมาได้สักพัก จึงได้ค่อยๆแอบถามเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆ จากเจ้าของบ้านว่า ตรงกับที่เทวดาให้มาหรือไม่ เจ้าของบ้านให้ข้อมูลมาดังนี้ ที่บ้านหลังนี้ไม่เคยมีพระเข้ามา10 กว่าปีแล้ว พระรูปสุดท้ายที่เข้ามาที่บ้านหลังนี้ก็คือ หลวงพ่อจรัญจังหวัดสิงห์บุรี เพราะเจ้าของบ้านจะออกไปทำบุญแต่ข้างนอก ผู้เขียนเป็นพระรูปแรกในรอบ10 ปีที่ได้เข้ามา บริเวณรอบๆหมู่บ้านนี้ไม่มีวัดอยู่แม้แต่แห่งเดียว เพราะเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ ดังนั้นจึงไม่มีพระมาบิณฑบาตถึง หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวย แต่เจ้าของหมู่บ้านไม่เคยทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่หมู่บ้านเลย เพราะต่างคนต่างอยู่ ตัวใครตัวมัน หลังจากกลับจากประเทศเขมรแล้ววันต่อมา ได้มีโอกาสไปที่หมู่บ้านแห่งนี้อีก เทวดาเจ้าที่ก็มาให้ข้อมูลอีกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวย ในมุมมองทางโลกนั้น ถ้ามนุษย์คนไหนได้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ถือว่าเป็นคนไฮโซ ถือว่าเป็นคนมีบุญ เป็นคนมีระดับ แต่ในมุมมองทางธรรมนั้น เทวดาองค์ไหนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ถือว่าเป็นเทวดาโลโซ ถือว่ามีบุญน้อย เป็นเทวดาชั้นต่ำ เพราะไม่ค่อยมีโอกาสอนุโมทนาบุญ ไม่ค่อยได้ฟังเทศน์ฟังธรรม เหมือนเทวดาที่อาศัยอยู่ในวัด เทวดาที่อาศัยอยู่ในวัดนั้นไม่ว่าจะเป็นรุกขเทวดา เทวดาที่อยู่ตามต้นไม้ หรือภูมิเทวดา เทวดาเจ้าที่ โดยมากจะได้ฟังพระสวดมนต์เช้าเย็นทุกวัน ได้อนุโมทนาบุญกับคนมาทำบุญบ่อยๆ ได้ฟังเสียงพระเทศน์เป็นประจำ ดังนั้นผมจึงขอฝากข่าวนี้ไปถึงเจ้าของบ้านผ่านพระคุณเจ้า ให้ช่วยบอกเจ้าของบ้านด้วย ให้นิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ ให้ไหว้เทวดาอย่างพวกผมได้ฟังบ้าง ถ้ามีการแสดงธรรมด้วยก็จะดีมาก และให้พระสวดมนต์ให้ยาวๆมากๆหน่อย อย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดี ในการทำบุญนั้นให้เจ้าของบ้านจุดธูปบอกทั้งภายในและภายนอกบ้าน เชิญเทวดาที่อยู่ในบ้านและก็ภายในหมู่บ้าน รวมทั้งพวกสัมภเวสีที่อดอดอยากอยากให้มารับส่วนบุญส่วนกุศล และก็ทานอาหารโดยทั่วกัน ถ้าเจ้าของบ้านทำอย่างนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังบุญให้แก่เทวดา เมื่อเทวดามีบุญมากก็จะรักษาหรือจะช่วยคนที่อยู่ในบ้านหรือหมู่บ้านแห่งนี้ อยู่กันอย่างสงบสุข ในการทำบุญภายในบ้านนั้น เทวดาที่อาศัยอยู่ในที่นี้สามารถเข้ามาร่วมพิธี และก็อนุโมทนาได้ทั้งหมด แต่ถ้าเจ้าของบ้านไปทำบุญในวัด เทวดาที่มีบุญน้อยศักดิ์น้อยบางองค์ ไม่สามารถไปร่วมพิธีได้ ได้แต่อนุโมทนาบุญที่เจ้าของบ้านนำมาฝาก ถ้าเข้าใจไม่ชัด ผมจะขอยกอุปมาอุปไมยให้ฟัง ถ้าเราทำบุญที่บ้านญาติพี่น้องของเรา สามารถเข้าร่วมพิธีได้หมดทุกคน แต่ถ้าไปทำบุญในวัดทุกคนจะไปร่วมพิธีทั้งหมดไม่ได้ เพราะต้องมีบางคนอยู่เฝ้าบ้าน ดังนั้นการนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน จึงเป็นผลดีต่อเทวดา อย่างพวกผมมากกว่าทำบุญที่วัด แม้นว่าเจ้าของบ้านจะลำบาก หรือเหน็ดเหนื่อยอีกนิดหนึ่งก็ตาม ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำบุญให้เทวดาที่บ้าน หรือการทำบุญให้กับเทวดาผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบของบ้าน จะทำให้คนที่อาศัยอยู่นั้น มีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับวันนี้ ขอบคุณ และสวัสดีครับ